สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Mazda หนองคายนะครับ วันนี้เดี๋ยวทางเราจะพามาชมในส่วนของตัว Mazda BT 50 ใหม่นะครับผมส่วนด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นการจัดงานนะครับของเราก็คือเป็นการจัดบูธนะครับกำหนดการจัดงานก็คือตั้งแต่วันที่ 22 นะครับมกราคมจนถึงวันที่ 31 มกราคมนะครับ ที่ห้าง Asawan 1นะครับผมตรงจุดลานกิจกรรมนะครับข้างบันไดทางขึ้นนะครับผมก็ลูกค้าท่านใดที่ อยู่ใกล้เคียงนะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาชมกันได้นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับในส่วนของเราก็ได้นำ ตัว Mazda BT 50 นะครับที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับออกเข้ามาโชว์นะครับแล้วก็อีกหลายรุ่นนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวทางผมจะพาไปชมในส่วนของ Mazda BT 50 นะครับตัวใหม่ว่ามันจะมีสเปคอะไรเข้ามาบ้างนะครับผม ที่อยู่ด้านหน้าตอนนี้นะครับก็คือตัว Mazda BT 50 ตัวใหม่นะครับผมตัวนี้มีให้เลือกทั้งหมด 3 ทางเลือกนะครับที่ได้ผลิตออกมานะครับ มีทั้งตัวกระบะตอนเดียวนะครับ แล้วก็เป็นตัว freestyle cab นะครับ รวมถึงตัวนี้จะเป็นตัว double cab 4 ประตูนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของเขาก็จะมีให้ทั้งหมด 2 เครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง 1.9 ลิตรนะครับ ตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับ แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ รวมถึงอีกตัวเครื่องยนต์หนึ่งก็จะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะครับ ตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวด้านหน้ากันก่อนนะครับ การออกแบบดีไซน์ของ Mazda BT 50 Pro ตัวใหม่นะครับผม ตัวนี้นะครับภายใต้คอนเซปต์การออกแบบเช่นเดิมครับ ก็คือยังคงความเป็นโคโดดีไซน์นะครับ ที่ผ่านมาในแต่ละรุ่นของ Mazda นะครับผมก็ใช้หลักการออกแบบเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงตัวกระบะตัวใหม่ตัวนี้ด้วยนะครับ สังเกตว่ากระจังหน้านะครับ การออกแบบดีไซน์นะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เป็น signature นะครับ รวมถึงตัวระบบไฟหน้านะครับ ตัวนี้ให้มาเป็น LED projector นะครับ รวมถึงระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ รวมถึงตัวไฟนะครับ daytime running lamp นะครับ เปิดขับขี่เวลากลางวันนะครับผม แล้วก็ตัวด้านล่างนะครับ ให้มาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหรี่แล้วก็ไฟตัดหมอกที่เป็น LED ด้วยนะครับผม ครับ ครับ สังเกตว่ากระจังหน้าเนี่ย ถ้ามองมาไกลก็จะรู้เลยนะครับว่าเป็น Mazda นะครับ ซึ่งตัวนี้ออกแบบมาได้สวยมากนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 18 นะครับผมส่วนตัวยางเนี่ยเราใช้เป็นของ Bridgestone นะครับ ตัวนี้ให้ความนิ่มนวลมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบช่วงล่างของเขาเนี่ยนะครับ ตัวนี้ให้มาเป็น ให้ออปชันเข้ามาเพิ่มนะครับในรุ่นของ 3.0 เทอร์โบนะครับตัวนี้มันจะให้ระบบ Diff Lock เข้ามาด้วยนะครับก็คือให้การขับขี่แบบออฟโรดนะครับสามารถลุยได้ทุกสถานการณ์นะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับตัวนี้นะครับเราก็ได้ให้ตัวไฟเลี้ยวมาด้วยนะครับ ในส่วนของทุกรุ่นย่อยของเขาเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัว3เครื่องยนต์ 3.0 เนี่ย 4x4 เนี่ยมันจะเป็นโครเมียมนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ accessory ที่เพิ่มเข้ามานะครับตัวนี้บันไดข้างนะครับก็มาจาก โรงงานเลยนะครับผมก็ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ส่วนในส่วนของตัวมือจับเปิดประตูนะครับตัวนี้เป็นสีโครเมียมนะครับซึ่งแตกต่างกันในแต่ละทุกๆรุ่นย่อยนะครับมารวมถึงตัวนะครับปุ่ม Smart Keyless นะครับสามารถกดเปิดปิด นะครับเปิดรถนะครับสามารถกดปุ่มได้เลยนะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับมาดูในส่วนของด้านหลังนะครับผมด้านหลังตัวนี้จะมี นะครับตัวนี้จะให้ตัวกันชนท้ายนะครับที่ใหญ่และดูแข็งแรงมาด้วยนะครับ รวมถึงตัวนี้จะติดตัวเซ็นเซอร์ถอยนะครับแล้วก็เตือนนะครับเมื่อเข้าใกล้วัตถุนะครับผม4จุด รวมถึงตัวฝากระโปรงท้ายเนี่ยนะครับเป็นมือจับจะเป็นตัวโครเมียมนะครับซึ่งมีน้ำหนักที่เบานะครับเปิดง่ายรวมถึงตัวกล้องมองหลังนะครับก็จะใส่เข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละรุ่นย่อยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าที่เรามาโชว์ก็คือตัวนี้ออปชั่นพูดถึงก็นะครับครบกันเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของไฟท้ายของตัว Mazda BT50 ก็นี่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยนะครับเป็น LED นะครับผมแต่ว่าหลอดก็ยังเป็นหลอดตัวฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมในส่วนของการออกแบบดีไซน์ภายในของเขานะครับว่าจะหรูหราขนาดไหนนะครับผม นะครับ ห้องโดยสารนะครับผมตัวนี้เบาะนะครับ มันมีทั้งรุ่นตัวท็อปสุดของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นเบาะหนังนะครับหนังสังเคราะห์นะครับ แต่ว่าที่ตัวที่เรามาโชว์เนี่ยจะเป็นกำมะหยี่นะครับซึ่งทรงของเบาะเนี่ยจะเป็นทรงสปอร์ตนะครับกระชับนะครับผู้ขับขี่นะครับสามารถปรับได้นะครับผมปรับได้เข้าออกได้แล้วก็ปรับเอนหลังได้นะครับรวมถึงตัวปรับความสูงของเบาะได้ด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยของเขานะครับตัว คู่หน้าเนี่ยก็คือ standard นะครับแอร์แบ็กนะครับทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างนะครับรวมถึงในออปชันที่เป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะใส่มาถึง6ลูกนะครับก็คือมีทั้งรอบคันนะครับ ในส่วนของ ดูในส่วนของแผงข้างประตูนะครับตัวนี้จะทำมาแบบหรูหรามากนะครับก็วัสดุแต่ละอย่างที่ใช้ในการประกอบก็จะเป็นวัสดุที่มีคุณภาพสูงนะครับ แล้วก็ในส่วนของการควบคุมการ control ในส่วนของกระจกมองข้างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับสามารถปรับได้นะครับเป็นระบบไฟฟ้าแล้วก็พวกกระจกแต่ละบานเนี่ยสามารถ control ได้ผ่านฝั่งของคนขับนะครับ มาดูส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมสามารถปรับได้ถึง4ทางนะครับเข้าออกขึ้นลงได้นะครับรวมถึงตัวนี้มาพร้อมกับตัว power ช่วยควบคุม นะครับทำให้การควบคุม control รถเราเนี่ยสะดวกง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับตัวหน้าจอนะครับเป็น touch screen นะครับเป็น 9 นิ้วนะครับผมตัวนี้รองรับระบบปฏิบัติการ Apple CarPlay แบบไร้สายรวมถึงตัว Android Auto นะครับสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง 2 ระบบ นะครับใช้งานง่ายนะครับผมส่วนตัวที่เราเอามาโชว์จะเป็นตัว เกียร์ manual 6 speed นะครับของ Mazda เนี่ยให้มาคือมีทั้งระบบเกียร์ manual แล้วก็รวมถึงเกียร์ออโต้6 speed เหมือนกันนะครับแต่ว่าที่เอามาโชว์วันนี้เป็นระบบเกียร์ manual นะครับ6 speed นะครับก็คือภายในของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าออกแบบดีไซน์ได้หรูมากนะครับก็ไม่ต่างอะไรเลยกับพวกรถยนต์นั่งของ Mazda แล้วก็พวก รถ SUV นะครับดูพวงมาลัยจะเป็นบุหนังด้วยนะครับผม ส่วน ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยนะครับ ตัวนี้ดูกว้างขวางนะครับผมดูกว้างมากนะครับแล้วก็วัสดุก็เหมือนกันนะครับผมให้วัสดุที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ที่ให้มาในรุ่นของ4ประตูตัวนี้ก็คือจะใส่ตัวมือจับเข้ามาให้ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่องแอร์ให้นะครับแอร์ด้านหลังให้รวมถึงตัว นะครับ USB นะครับเอาไว้ชาร์จแบตได้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะให้มาก็คือจะเป็นที่วางแก้วที่พักแขนนะครับเพิ่ม option เข้ามาให้อีกนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวเบาะของเขาเนี่ยห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยนะครับตัวนี้สามารถพับเก็บได้นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับ ในการเก็บสัมภาระให้มากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้พับเก็บได้นะครับ แต่ว่าตัวด้านบนเนี่ยมันจะพับไม่ได้นะครับ สังเกตว่ามันจะสามารถพับได้นะครับทั้งสองฝั่ง นะครับกรณีเราไม่มีผู้โดยสารด้านหลังเราก็พับเก็บนะครับแล้วเพื่อเก็บสัมภาระให้มันได้เยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ครับ นะครับลองดูว่า ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ลองแวะเข้ามาชมตัวจริงได้นะครับผมที่ ห้าง Asawan 1นะครับผมเราจัดงานจนถึงวันที่ 31 มกราคมนะครับหรือว่าถ้าไหนไม่สะดวกก็แวะเข้าไปที่โชว์รูมมาสด้าหนองคายได้นะครับผม ครับในส่วนของ อีกตัวหนึ่งก็คือระบบความปลอดภัยที่มากับตัว Mazda BT50 นะครับ ระบบที่เป็น standard เลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมช่วยควบคุมการทรงตัวของรถนะครับแล้วก็ช่วย ควบคุม ในเรื่องของการขึ้นเขาลงเขานะครับช่วยออกตัวบนทางลาดชัน นะครับรวมถึงทุกรุ่นย่อยเนี่ยจะให้ระบบ ABS มาทั้งหมดนะครับก็คือระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยก็คือให้มาครบครันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ในรุ่นท็อปของเขาเนี่ยนะครับให้ระบบตัว Blind Spot เข้ามาด้วยนะครับตรวจจับรถที่อยู่ในจุดอับสายตานะครับขณะที่เราจะเปลี่ยนเลนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับรถที่อยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลังให้ด้วยนะครับตัวนี้ที่ ออปชั่นที่ให้มาครบเนี่ยจะอยู่ในรุ่นของ 4x4 หรือตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะครับผมตัวนี้แรงม้าแบบ ตอบสนองได้ดีมากนะครับผม ยังสามารถปรับเปลี่ยนโหมดเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ2ล้อหรือขับเป็นแบบ4ล้อได้นะครับตามสถานการณ์การขับขี่ของเรา นะครับ ส่วนตัวความสูงของเขาเนี่ยนะครับตัวล้อตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อการรองรับการขับลุยน้ำได้นะครับได้สูงถึง800มิลลิเมตรนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางไหนที่เป็นแบบว่ามีน้ำขังน้ำท่วมเนี่ยตัวนี้สามารถลุยได้นะครับไม่ต้องกังวล นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออัตราสิ้นเปลืองของเขา นะครับตัวนี้อยู่ที่สูงสุดเลยเนี่ยอยู่ที่ 16.1 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอัตราความประหยัดน้ำมันบอกเลยว่าได้สูงมาก นะครับ แล้วก็ยังรองรับตัวในส่วนของน้ำมันสูงสุดได้ถึง B20 นะครับก็มีทางเลือกให้อีกหลายแบบนะครับตัวนี้เป็น double cab ที่เรามาโชว์นะครับผมแล้วก็ด้านข้างนี้จะเป็นตัว Freestyle Cab นะครับสามารถเปิด cab ได้นะครับ ตัว Freestyle Cab ก็ ตัวนี้สามารถเปิด cab ได้นะครับส่วนการออกแบบดีไซน์ภายในก็จะคล้ายๆกัน นะครับทุกรุ่นนะครับผม นะครับกว้างมาก และทุกรุ่นเนี่ยก็คือเราจะให้เป็นไฟ LED projector มาทั้งหมด นะครับ ครับผมแล้วก็ยังมีอีกหลายรุ่นนะครับที่เราเอามาโชว์นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายรุ่นที่ยังไม่ได้เอามาโชว์ที่นี่นะครับแต่ว่ารถโชว์แต่ละรุ่นเนี่ยของ Mazda ทุกรุ่นเนี่ยก็คือจะอยู่ที่โชว์รูมนะครับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถ Mazda นะครับและอยากดูรุ่นอื่นๆเนี่ยก็สามารถแวะเข้าไปชมที่โชว์รูม Mazda หนองคายได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงขอเป็นฝากเป็นเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยว เรื่องของโชว์รูมของเราเนี่ยนะครับจะอยู่ เลยในส่วนของแมคโครห้างแมคโครไปนิดนึงนะครับถ้ามาจากฝั่งอำเภอเมืองหนองคายก็ประมาณ5 กิโลเมตรนะครับก็ขับขึ้นไปก็จะเจอโชว์รูมมาสด้านะครับผมถ้ามาจากฝั่งอุดรก็จะ เลยในส่วนของปั๊มปตท.เข้ามานะครับก็ที่นั่นก็จะมีศูนย์บริการนะครับครบครันระดับ5ดาวนะครับแล้วก็ทางเราก็ยังมีในส่วนของที่ปรึกษาในเรื่องของนะครับการจัดทำสัญญาเช่าซื้อนะครับผมจัดไฟแนนซ์แล้วก็มีที่ปรึกษาในส่วนของตัวมาตรฐานของรถนะครับผม แล้วก็มีทีมช่างที่ชำนาญด้วยนะครับที่อยู่นู่นคุณลูกค้าก็สามารถแวะเข้าไปใช้บริการได้นะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยู่ใกล้เคียงนะตอนนี้นะครับก็สามารถแวะเข้ามาชมได้นะครับด้านหน้าของเราก็จะมีตัวเคาน์เตอร์นะครับพร้อมกับตัวโบชัวตัวนี้นะครับวางไว้แล้วก็ราคา rate ราคาของรถ นะครับก็สามารถหยิบจับได้เลยนะครับหยิบไปดูได้เลยนะครับผมแล้วก็ส่วนโปรโมชั่นนะตอนนี้นะครับที่เรามาจัดงานนะครับผมในส่วนของรถกระบะ BT50 ใหม่นะครับตัวนี้เราจัด ดาวนะครับดาวขั้นต่ำเนี่ยที่ 5% เท่านั้นนะครับผม 5% ผ่อนสูงสุดที่ นะครับ72 งวดหรือ 6 ปีนะครับ แล้วก็หรือเราจะเลือกรับเป็นแบบดอกเบี้ยพิเศษนะครับที่อัตราดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ 1.99% นะครับผมหรือว่าโปรโมชั่นอีกเยอะนะครับก็ลองแวะเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมก็ เดี๋ยวยังไงก็ฝากมาสด้าหนองคายไว้ในอ้อมใจของชาวหนองคายด้วยครับผมขอบคุณครับ